เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้นะครับที่เป็นกำแพงยาวๆนั่นก็คือ ป้อมวิชัยประสิทธิ์นะครับและนี่ที่เห็นข้างหน้านะครับข้างหน้าตรงนี้ก็คือน้ำนะครับน้ำก็คือ คลองบางกอกใหญ่นะครับก็ใครคงจะเคยได้ยินเพลง ไกลสุดคลองบางกอกใหญ่ พายเรือตามหาบัวลอยจนเหงื่อพี่ย้อยโทรมกาย ไม่ใช่จริงๆแล้วมันชื่อเพลงไกลสุดคลองบางกอกน้อยนะครับแต่ตอนนี้เป็นบางกอกใหญ่ผมก็เลยมั่วๆร้องเพลงเอาและข้างหน้าที่เห็นนั่นก็คือโบสถ์นะครับก็เป็นโบสถ์ของวัดกัลยาณมิตรนะฮะวัดกัลยาณมิตรหรือ หลวงพ่ออะไรนะอะไรจำปกงอะไรเรียกไม่ถูกนะครับก็คือหลวงพ่อโตนะครับหลวงพ่อโตของคนจีนนะครับ โอเค เดี๋ยวจะเดินกลับไป ไลฟ์กันที่ทำงานนะฮะตอนนี้ก็ให้ชมก่อน อันนี้ก็คืออาคาร5นะครับนี่ก็คือแนว อันนี้ก็จะเป็นแนวกำแพงของป้อมนะครับแนวป้อม ป้อมวิชัยประสิทธิ์หรือป้อมวิชัยเยนนะครับ คือมาไลฟ์ตรงนี้นานไม่ได้ วัดกัลยาณมิตรค่ะวัดกัลยาณมิตร หรือหลวงพ่อโตในสมัยก่อนนะครับจะมีพระประธานองค์ใหญ่อยู่นะ อันนี้ ปุยใช่ไหม มองไม่เห็นสวัสดีจ้าปุยมองไม่ค่อยเห็นสายตาไม่ดีไม่ได้เอาแว่นมานะครับเดี๋ยวต้องรีบเดินกลับเพราะว่าเดี๋ยวธงเขาจะลงตอน 18:33 นาทีนะครับ อันนี้ก็ทหารเตรียม นะครับนี่ป้อมวิชัยประสิทธิ์ นะครับ อันนี้ที่เห็นนะครับนี่คือป้อมวิชัยประสิทธิ์นะครับ เดิมชื่อว่า นะครับ นี่คือป้อมวิชัยประสิทธิ์นะครับ เดิมชื่อว่าป้อมวิชัยเยนเพราะเนื่องจากว่าในสมัย สมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับก็คือ พระยาวิชัยเยนนะครับซึ่งเป็นชาวโปรตุเกสนะมาสร้างเอาไว้นะครับ ชื่อเขาชื่อ ก็พระยานั่นก็เป็นตำแหน่งที่สมเด็จพระนารายณ์ตั้งให้นะครับชื่อว่าวิชัยเยน นะฮะ แต่ตอนหลังเนี่ยพอหลังจาก เปลี่ยนยุคสมัยเป็นกรุงธนบุรีนะครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่เห็นอยู่นะครับนั่นก็คือพระบรมรูปนะครับ ของสมเด็จพระเจ้าตากสิน นะฮะ นี่เป็นด้านหลังของพระองค์ท่านนะครับกำลังหันหน้าไปทางแม่น้ำนะครับ ภายหลังท่านมาตั้งพระราชวังที่ตรงนี้นะครับก็คือตรงบริเวณ โพสำต้นนะฮะ อันนี้เป็นชื่อย่อจากอยุธยามานะเปลี่ยนชื่อก็เป็นชื่อนะครับที่บริเวณปากคลองมะกอกใหญ่ ป้อมวิชัยเยนแห่งนี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็นป้อมวิชัยประสิทธิ์นะครับเป็นป้อมวิชัยประสิทธิ์ อันนี้ก็ริมแม่น้ำที่เราเคยเห็นตอนกลางคืนที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ ก็กำลังเดินกลับ เดี๋ยวไปนั่งไลฟ์กันที่ทำงานนะฮะต้องอาศัย Wi-Fi มาถึงที่ทำงานแล้วครับเดี๋ยวอาศัย Wi-Fi ที่ทำงาน ถึงจะคุยสะดวกนะครับไม่งั้นเราคุยไม่สะดวก วันนี้ก็เรือเริ่มวิ่งเยอะขึ้นนะครับ มีเรือหาง เรือตอนเดียวนะครับที่เห็นข้างหน้านู้นนะครับ ท่าน้ำนะฮะท่าน้ำ นะครับ วิวนะครับ ปึ๊ด หมุนเร็วไปหรือเปล่าไม่รู้นะ ครับ อันนั้นก็ พระบรมมหาราชวังนะครับพระ วัดโพนะครับอันนี้ก็วัดอรุณอยู่ข้างๆนะครับ พระปรางวัดอรุณ เห็นพระปรางวัดอรุณไหมครับ พระปรางวัดอรุณ วันนี้มันไม่เปิดนะฮะอ่ะมาเดี๋ยวเรามาตั้งวงคุยกันครับเรื่องเกี่ยวกับ ข้อควรระวังในการออกกำลังกายนะครับโอ้ย ขออนุญาตกันนะครับแป๊บหนึ่ง ก็ นานๆมีโอกาสนะครับก็ได้ให้ชมวิวกันนะฮะ จืด จะหันกล้องยังไงล่ะทีนี้ เดี๋ยวก่อน Wi-Fi เดี๋ยวค่อยมาดูไปไหนเดี๋ยวค่อยมาดู อ่ะล่ะครับหันกลับมาเจอแล้วครับวันนี้นะครับก็วันนี้ให้ดูหญ้าเขียวๆนะฮะ ขออนุญาตเอาไมค์ลง วันนี้นะครับก็เพิ่งออกกำลังกายเสร็จไปเมื่อตอน กี่โมงอ่ะ 5:30 นะครับออกกำลังกายเสร็จไปตอน 5:30 จริงๆก็มีเรื่องเล่านะ มีคนมาขอ แอด Facebook นะฮะแล้วก็ โรคจิตอะ <laughs> มาขอแอด Facebook ผมว่าเขาโรคจิตเดี๋ยวมีโอกาสจะเล่าให้ฟังนะครับเดี๋ยววันนี้มาคุยเรื่องเกี่ยวกับการออกกำลังกายก่อนนะฮะว่ามันมียังไงบ้างอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวกลับไปดูย้อนหลังนะใครที่มาไม่ทันชมวิวไม่ทันนะครับเมื่อสักครู่นี้นะตรงนั้นคือป้อมพิชัยประสิทธิ์นะฮะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวว่าจะถ่ายให้ดูว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ ที่เห็นนั่นก็คือโบสถ์นะครับโบสถ์ของเอฟมาทันดูนะครับโบสถ์ของวัดกัลยาณมิตรนะฮะหรือหลวงพ่อสัมปกงนะครับวัดใหญ่นะครับอันนี้จะมีเรือ มันจะเสียงดังหน่อยนะครับ ตรงนั้นน่ะคือป้อมพิชัยประสิทธิ์เนี่ยตั้งอยู่ตรงปาก เขาเรียกว่านะ ปาก ทาง เรียกปากทางแม่น้ำปากทาง บางกอกอะไรเนาะปากคลองปากคลองบางกอกใหญ่นะฮะมันก็จะเป็นช่วงใกล้ๆกับโค้งหักศอกของแม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนกันนะครับตรงนั้นก็เลย น่าจะเป็นทำเลที่เหมาะแก่การตั้งป้อมนะครับแล้วก็ป้อมปืนนี้เราก็เคยยิงเรือฝรั่งเศส ที่บุกเข้ามาด้วยในสมัยนั้นทำให้เราในสมัยรศ.112นะครับตั้งในสมัยลพบุรีนะครับแล้วก็ได้มาใช้ในสมัยรศ.112ที่ฝรั่งเศสนะครับเอาเรือรบเข้ามาแล้วก็มาขู่เรานะฮะมาขู่เราเลยถูกเรายิงเข้าไปนะครับก็เราจากนั้นมาฝรั่งเศสก็มาเรียกร้องเอาเงินค่าที่ว่าถูกเรายิงนะครับเป็นเงินหลายล้านอยู่ในสมัยนั้นเนาะในสมัยนั้นก็ทำให้เสด็จเตี่ยเนี่ยท่านทรงแบบทรงเสียใจทรงกริ้วนะครับเกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับว่า อะไรนะเราถูกรังแกนะครับเราถูกรังแกนะครับก็ตรงนี้ก็เลยเป็นกองบัญชาการกองทัพเรือซึ่งปัจจุบันนี้กองบัญชาการกองทัพเรือมี2ที่นะครับตรงนี้ก็คือเป็นเขตพระราชวังเดิมอีกที่หนึ่งก็คือเป็นเขต วังนันทอุทยานก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยไม่ไกลนะครับ วันนี้ผมวิ่งนะฮะวิ่งแล้วก็ออกกำลังกายนะครับออกกำลังกายแล้วก็ ทดลองเอาหน้ากากนะครับเอาหน้ากาก แมสเนาะแมสคาบ ไม่ใช่คาบสิเอาแมสปิดหน้ากากแล้วก็วิ่งไป วิ่งวิ่งวิ่ง เหนื่อยมากหายใจไม่ทันนะฮะหายใจไม่ทันเลย ก็เลยมานั่งแบบดูข่าวดูอะไรย้อนหลังก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีอะไรหรือเปล่าแต่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ ในกองทัพเรือก็พยายามที่จะทำความเข้าใจเกี่ยวกับข้าราชการในการออกกำลังกายว่าไม่ต้องพยายามอย่าสวมแมสไม่ต้องสวมแมสนะครับก็พยายามทำความเข้าใจแบบนั้น ผมอยากจะพูดว่าทำไม เราจะต้อง เขาเรียกว่านะ เราไม่ควรจะสวมแมสระหว่างที่เราออกกำลังกายหรือเปล่าระหว่างที่เราวิ่งไหมเพราะเนื่องจากว่าอะไรรู้ไหมครับร่างกายเราเนี่ยเราเป็นมนุษย์นะ เราหายใจเอาอากาศเข้าไปถูกไหมครับอากาศมันก็มีส่วนผสมของออกซิเจนไนโตรเจนและก็สารแขวนลอยอื่นๆทั้ง คาร์บอนทั้งอะไรต่างๆนะฮะอีก 1% เนาะก็ ไนโตรเจนจะมากสุดนะครับแล้วก็ออกซิเจนจะ อยู่ประมาณที่ 19-20 หรือ 21% โดยประมาณของผมนะครับโดยประมาณเนาะเพราะบางตำราก็บอก 19 บางตำราก็บอก 20 บางตำราก็บอก 21 นั้นก็ใช้คำว่า 19-21 นะฮะ หมอบอกห้ามเวลาวิ่งห้ามใส่แมสครับเพราะเราจะได้ออกซิเจนไม่เพียงพอถูกต้องครับ F นี่แหละวันนี้เราจะคุยเรื่องนี้เลยนะเพราะอะไร เพราะเนื่องจากว่าร่างกายเราหายใจเอาอากาศเข้าไปแต่ร่างกายเราต้องการใช้อะไรใช้ออกซิเจนใช้ออกซิเจนทำอะไรครับก็เข้าไปเผาผลาญนู่นนี่นั่นเข้าไปในเม็ดเลือดเข้าไปในเซลล์ต่างๆนะครับจากนั้นเมื่อเกิดการเผาเอาออกซิเจนในร่างกายแล้วมีการเผาผลาญแล้วนะครับการเผาผลาญการเผาไหม้ในเส้นเลือดในเม็ดเลือดในเซลล์ต่างๆนั้น มันก็จะเกิดผล2อย่างก็คืออันที่1ก็คือน้ำนะครับก็คือน้ำก็จะขับออกมา น้ำที่ร่างกายไม่ต้องการจะขับมาจากเป็นเหงื่อเป็นอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เป็นคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์ก็คือร่างกายเราไม่ต้องการใช้นะครับคาร์บอนไดที่ไม่ต้องการใช้ก็จะต้องออกมาทางไหน ทางลมหายใจถูกไหมครับก็ทางการหายใจออกนั่นเองหายใจเข้าเอาอากาศเข้านะครับแล้วก็เลือกเอาออกซิเจนในสิ่งที่ต้องการไปใช้ถูกไหมฮะจากนั้นก็ หายใจออกโดยเอาคาร์บอนที่ไม่ใช้ทิ้งออกไปใช่ไหมครับดังนั้นเวลาที่เราสวมหน้ากาก พอเราสวมหน้ากากเป็นไงครับ อากาศมันก็กักอยู่ในนี้ไง ปริมาณออกซิเจนที่มันเข้ามามันผ่านแมสเข้ามาเนี่ยมันเข้ามาได้น้อยพอมันเข้ามาได้น้อยปุ๊บแต่ว่าที่มันค้างอยู่มันคืออะไรครับก็คืออากาศที่เราไม่ใช้ก็คือคาร์บอนนั่นเองเราก็หายใจเอาเข้าไปอีกจำนวนออกซิเจนปริมาณมันก็น้อยลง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 น้อยนะครับจนกระทั่งร่างกายเนี่ยมันแบบเรียกว่านะ มันรับออกซิเจนไม่เพียงพอมันก็เลยเกิดอาการเลยครับหน้ามืดวิงเวียนศีรษะถูกไหมครับใจหัวใจเต้นเร็ว ใจสั่นหัวใจเต้นเร็วหน้ามืดตาพร่าอะไรต่างๆจนสุดท้ายแล้วก็เสียชีวิตได้ในที่สุดนั่นเองนั่นก็เลยเป็นที่มาว่า ห้ามสวมแมสวิ่งนะครับเพราะว่าได้คุยแล้วก็ได้เห็นบอกว่าบางทีอะไรนะใครก็ไม่รู้บอกว่าให้สวมแมสวิ่งเพื่อป้องกันโควิด สุดท้ายแล้วเห็นได้ข่าวว่ามีคนเสียชีวิตถูกไหมฮะแต่อีกคนนึงก็มาบอกว่าห้ามสวมแมสวิ่งแต่ ผมบอกว่า <laughs> สำหรับผมเนี่ยอย่าสวมวิ่งเลยนะสวมวิ่งไปนี่ถึงตายเลยนะครับถึงตายเลยนะครับร่างกายคนเราเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับปริมาณการใช้ออกซิเจนในแต่ละวันมันก็ไม่เท่ากันด้วยเหมือนกันนะฮะอ่ะ มาเหมือนกันนะครับก็คือมาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการว่ายน้ำแล้วว่ายน้ำล่ะต้องการออกซิเจนไหมต้องการร่างกายเราต้องการออกซิเจนเหมือนกันนะครับเมื่อกี้เอาวิ่งก่อนขอโทษทีเรื่องวิ่งเอามาให้จบเรื่องวิ่งมันยังไม่จบคือมันมีอันตรายอื่นๆจากเรื่องการวิ่งอีกนะครับเราไม่พูดเรื่องอุบัติเหตุหกล้มอะไรต่างๆเราไม่พูดถึงนะ การวิ่งบางครั้งวิ่งมากนะครับเหนื่อยเกินไปหัวใจเต้นเร็วสูบฉีดโลหิตหัวใจมันก็มีอัตราเสี่ยงต่อการที่หัวใจวายเฉียบพลันได้นะครับผมไม่ได้พูดอย่างหมอนะผมก็แบบก็หัวใจวายอ่ะหัวใจหยุดเต้นเอาง่ายๆนะครับเพราะว่ามันเหนื่อยมากไงอันนี้ก็ต้องระวังดังนั้นคนที่เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายหรือเพิ่งออกกำลังกายเนี่ยก็ต้องระวังด้วย ดูร่างกายด้วยนะครับวิ่งแล้วเหนื่อย ไปกินปลาเผาดีฝ่าจ้า <laughs> เอาเลยเอาเลยจ้าเอเอาเลยนะครับก็ ทางนั้นนะดังนั้นคนที่ออกกำลังกายนะครับก็ต้องรู้จักประเมินตัวเองด้วยนะแต่ไม่ใช่ขี้เกียจนะครับไม่ใช่ขี้เกียจหรือว่าบ่ายเบี่ยงที่จะไม่ออกกำลังกายนะไม่ใช่ว่าเป็นข้ออ้างโอ้หัวใจเต้นเร็วเรารู้ดีที่สุดว่าหัวใจเราเต้นเร็วหรือเต้นไม่เร็วนะครับอย่างผมเนี่ย เวลาออกกำลังกายเนี่ยจะไม่ฝืนนะจะไม่ฝืนว่ามันแบบ จนไม่ไหวนะครับเพราะว่า อายุมันเยอะละ การออกกำลังกายเนี่ยมันมีปัจจัยอื่นๆประกอบอีกเยอะเลยนะฮะทั้งเช่นเรื่องของอะไรครับเรื่องของเกี่ยวกับ สังขารก็คืออายุสังขารของร่างกายที่มัน อ่อนล้าและไปไม่ไหวถูกไหมครับปัจจัยประกอบอื่นๆก็คือเรื่องของประสบการณ์ วิ่งประสบการณ์ของกล้ามเนื้อที่มันเคยผ่านความทนทานของการออกกำลังกายมาก่อนไหมอะไรพวกนี้มันเกี่ยวข้องหมดเลยนะฮะดังนั้นไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าวิ่งอย่างเดียวออกกำลังกายอย่างเดียวนะครับหรือ cardio โอ้โหลดความอ้วน burn อย่างเดียวไม่ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็มาเรื่องของบางทีกล้ามเนื้อเราไม่แข็งแรงนะฮะพอเรากล้ามเนื้อเราไม่แข็งแรงเราวิ่งเสร็จนะกล้ามเนื้อกำลังหดตัวนะครับกำลังวิ่งเนี่ยนะกล้ามเนื้อกำลังหดตัวนะพอวิ่งวิ่งปุ๊บเหนื่อยๆอยู่ปุ๊บลงน้ำเจอน้ำเย็นกล้ามเนื้อหดตัวปุ๊บเกิดการเกร็งของกล้ามเนื้อนะครับเลือดมันแบบกำลังไอ้นี่อยู่พอดี พอมันถูกบีบปุ๊บเป็นไงครับตะคริวเกิดขึ้นนะฮะตะคริวเกิดขึ้นดังนั้นคนที่ไม่เคยผ่านการฝึกฝนอะไรต่างๆเนี่ยต้องระวังนะฮะต้องระวังอันตรายถึงชีวิตได้เหมือนกันนะครับผมจะสรุปสั้นๆอ่ะมาเรื่องว่ายน้ำ สวัสดีครับคาปูชิโน่นะครับก็ เรื่องของการว่ายน้ำเช่นกันนะครับ การว่ายน้ำเนี่ย บางคนนึกว่าเรื่องว่ายน้ำมันง่าย มันไม่ง่ายนะ มันไม่ง่ายเลยนะครับ เราคิดว่าการว่ายน้ำเนี่ยมันไม่เหนื่อยจริงๆมันเหนื่อยมากเลยนะครับ โดยเฉพาะระยะ 200-300 เมตรแรก ถ้าคุณว่ายระยะทางไกลเนี่ยนะครับ มันจะเหนื่อยมากในช่วง 200-300 เมตรแรกนะครับ แล้วจากนั้นมาเนี่ยถ้าคุณวิ่งได้สักพักหนึ่งว่ายได้สักพักหนึ่งปอดคุณจะเริ่มขยาย เริ่มทำงาน พอปอดคุณเริ่มขยายถูกไหมฮะ คุณก็จะว่ายน้ำได้แบบเขาเรียกว่านะ ได้ไหลลื่นมากขึ้น ความเหนื่อยจะลดลง ดังนั้นการว่ายน้ำในช่วงแรกเนี่ยมันต้องฝืนนะครับ ต้องฝืน และที่สำคัญเลยก็คืออะไรรู้ไหม กล้ามเนื้อนะครับ กล้ามเนื้อ พอวิ่งเหนื่อยหายใจไม่ทันค่ะ ใช่ครับ ดังนั้นก็คืออย่าวิ่งเร็ว ต้องพยายามที่วิ่งเหยาะๆก่อนนะฮะ อ่ะ กลับมาเรื่องว่ายน้ำต่อนะครับ กล้ามเนื้อการว่ายน้ำเนี่ยว่ายเนื้อน้ำสำคัญนะ กล้ามเนื้อไม่ใช่ไม่สำคัญนะครับ บางคนคิดว่าว่ายน้ำแบบ ลอยตัวอยู่แล้วไม่ใช่ จริงๆแล้วว่ายน้ำเนี่ยนะครับ เราต้องใช้กล้ามเนื้อในการพยุงตัวในการลอยตัว กล้ามเนื้อมันจะมี2แบบนะครับ ก็คือว่าเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อเป็นกล้ามเนื้อตาย อันนี้พูดง่ายๆนะ คนเล่นกล้ามที่กล้ามเนื้อแข็งโป๊กเลยแข็งโป๊กเลยนะครับ ที่แบบโอ้แบบนี้ปุ๊บแข็งเลยนะ อันนี้เขาเรียกว่ากล้ามเนื้อตาย พวกนักกล้ามต่างๆที่เล่นกันนะฮะ ส่วนกล้ามเนื้อเป็นเขาบอกว่ากล้ามเนื้อเป็น อันนี้ผมฟังจากครูที่สอนผมมานะ ผมไม่ได้พูดเองนะครับ ครูที่สอนผมเนี่ยท่านชื่อเดชาใจเผื่อแผ่นะฮะ ก็ไม่ต้องบอกท่านเป็นใครนะครับ ท่านเป็นครูที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์การกีฬา ท่านเอาเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬามาใช้มาโอ้เมื่อสัก นู้น30 ปีที่แล้วนะฮะ ตอนนั้นวิทยาศาสตร์การกีฬามันยังไม่ฮิตในบ้านเรา กล้ามเนื้อเนี่ยเขาบอกว่าถ้าไม่ใช้งานกล้ามเนื้อมันจะต้องแบบ นิ่ม มันต้องนิ่มนะครับพอมันใช้งาน เมื่อมันใช้งานเท่าไหร่ มันจะเกิดความแข็งตัว มันจะเกิดความทนทานของกล้ามเนื้อ นั่นแหละเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อเป็นนะครับ เหมือนกันตอนว่ายน้ำเนี่ย กล้ามเนื้อเนี่ยมันจะช่วยเราพยุงตัวในการว่ายไปนะครับ จากนั้นมันจะแข็งตัวเมื่อเกิดการใช้งานนะครับ ก็คือว่ายน้ำเนี่ย มันก็เกิดการใช้งานทำให้เกิดการทนทานในการว่ายนะครับ ดังนั้นคนที่เล่นกล้ามแล้วกล้ามแข็งๆ เดินไปก็แข็งๆเลยอย่างเงี้ย เขาบอกอันเนี้ยมันจะไม่ช่วยในการพยุงตัว มันทำให้ตัวเราหนักนะครับ ทำให้ตัวเราหนักแล้วก็จะจมได้ มันต่างกับคนที่กล้ามเนื้อเป็นนะครับ ดังนั้นการว่ายน้ำก็ต้องมีการออกกำลังกาย มีการแบบเตรียมร่างกาย เตรียมกล้ามเนื้อในการว่ายน้ำเช่นกัน ไม่ใช่ว่าจู่ๆก็ว่ายได้นะครับ จู่ๆก็ว่ายได้ แล้วก็ต้องมีการฝึกการหายใจนะครับ คนที่ว่ายน้ำนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วมันก็จะมีอาการที่เรียกว่าอะไรนะฮะ มี2อย่างก็คือว่ายน้ำแล้ว หายใจไม่ทันนะครับแล้วก็ สำลักน้ำจมน้ำเสียชีวิตนะครับกับตะคริวกินนะฮะตะคริวกินก็คือวิธีการแก้เนี่ยมันแย่มากนะโดยมากแล้วก็คือเขาบอกตะคริวแต่คนที่ว่ายน้ำไม่แข็งหรือแม้กระทั่งคนที่ว่ายน้ำแข็งแล้วเหนื่อยมากๆว่ายน้ำเก่งอะเนาะเกิดเป็นตะคริวขึ้นมาเนี่ยมันก็มีอันตรายถึงชีวิตได้เช่นกันเกิดระหว่างว่ายๆแล้วเหนื่อยนะครับลอยตัวไม่ได้เมื่อลอยตัวไม่ได้ก็จะจมน้ำถูกไหมครับจะจมน้ำดังนั้น ก็คือสำคัญก่อนจะว่ายน้ำก็ต้องรู้จักทำอะไรครับ อะไรนะ ก่อนที่จะทำอะไรนะก่อนที่จะว่ายน้ำเนี่ยก็ต้องรู้จักแม้กระทั่งวิ่งก็ต้องรู้จักยืดเส้น ใช่ไหมฮะยืดกล้ามเนื้อยืดเส้นนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้เส้นนะครับเส้นเลือดเรานะแล้วกล้ามเนื้อเนี่ยมันยืดออกนะครับ มันยืดเพื่ออะไรครับเพื่อให้ออกซิเจนเนี่ยมันเข้าไปเลี้ยงเส้นได้อย่างพอเพียงได้มันแบบมันจะได้ไหลลื่นนะครับโอเคไหมฮะนี่วิ่งว่ายน้ำออกกำลังกายทุกชนิดต้องรู้จักยืดเส้นก่อนยืดกล้ามเนื้อก่อนนะครับเพื่อไม่ให้มันเกิดการเป็นตะคริวนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเป็นตะคริวในน้ำทำอย่างไรล่ะนะครับเวลาคนที่ดำน้ำมักจะถูกสอนมาว่าจับฟินจับฟินแล้วถ้าไม่ได้ดำน้ำล่ะแล้วไม่มีฟินทำยังไงล่ะ นอนครับนอนหงายใช้มือช่วย นะครับนอนหงายนะ อย่าเกรงตัวโดยมากตะคริวมันจะเป็นอยู่ที่ส่วนนะครับขอโทษนะครับขอโทษเป็นที่บริเวณนี้ นี่ตรงนี้เลยเป็นที่บริเวณน่องนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเกิดการตะคริวที่ตรงนี้นะครับเป็นอย่างไรครับก็คือไม่ต้องทำอะไรนอนหงายแล้วก็ใช้มือโบกน้ำนอนหงายเลยนะครับให้หน้าลอยพ้นน้ำแล้วก็เอามือโบกนะครับโบกน้ำ นะครับไล่ไป แล้วอย่าเกรงตัวตรงขามันก็โอ๊ะมาจะทรมานต้องรอดให้ได้นะครับมีเท่านี้เองนะครับไม่ต้องไปนวดไม่ต้องไปอะไรมันทั้งสิ้นเลยนะฮะไอ้ที่เขาสอนกันมาพอเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยมันนวดไม่ได้นะเพราะว่าหนึ่งก็คือเราไม่ใช่นักว่ายน้ำเราไม่ใช่แบบ คนที่ฝึกการว่ายน้ำมาเยอะๆนะฮะเยอะๆมันก็ไม่ได้แต่ว่ามันก็มีอันนึงไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าก็คือมันมีเรือเขาลากเลยเสียงมันดัง นะครับก็คือการเขาบอกว่าต้องกินเกลือนะฮะกินเกลือก่อนนะครับเพื่อที่จะให้แก้ตะคริวนั่นเองอันนี้จริงเท็จแค่ไหนก็ไปลองกันดูนะครับผมก็ไม่ทราบแต่อย่ากินเยอะนะเดี๋ยวไตวาย <laughs> นะครับเดี๋ยวไตวายอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ให้เรารู้เอาไว้นะครับแล้วก็ว่ายน้ำอีกอันหนึ่งที่ อันนี้มันดำน้ำไม่ใช่ว่ายน้ำขอโทษทีดำน้ำที่ว่าหายใจมากจนเกินไปนะครับก็จะมีผลทำให้แบบร่างกายเราหมดสติได้เหมือนกันอ๋อวันนี้เลยลืมเลยเรื่องสำคัญเลยนะครับ Heat stroke Heat stroke ตอนนี้อุณหภูมิค่อนข้างสูงนะครับอากาศร้อนมากอากาศร้อนมากๆเลยเวลาวิ่งเวลาออกกำลังกาย ใครนะครับที่ออกกำลังกายแล้วเหงื่อไม่ออก ถ้าเหงื่อไม่ออกนะ ให้ออกกำลังกายเบาๆก่อนนะครับ ให้เดินอย่าวิ่ง ถ้าเหงื่อไม่ออกเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะร่างกายเราเนี่ยมันไม่ระบายความร้อน พอมันไม่ระบายความร้อนออกมา มันระบายอย่างไร มันระบายโดยที่เหงื่อมันออกมาครับ ถ้าเหงื่อไม่ออกเนี่ยแล้วหน้ามันแดงนะ หน้าแดงร้อนเลยเนี่ย อันเนี้ยเขาเรียกอาการของคนที่เป็น heat stroke นะครับ เมื่อเป็น heat stroke แล้วมีอันตรายถึงชีวิตนะครับ ถ้าตัวเรารู้ตัวว่าเหงื่อไม่ออก ร้อนข้างในร้อนมากเลยนะครับ แล้วเริ่มแบบมีอาการหน้าร้อนแล้วนะครับ คือหยุดก่อนหยุดการแล้วก็เอาน้ำนะครับ น้ำนะมาเช็ดตัวอะไรให้มันระบายความร้อนออกไปนะครับ และถ้าเราเห็นคนรอบข้างเราถ้าเป็น heat stroke ก็คือเหมือนกันครับ ก็คือต้องผ่อนคลายความร้อนก็คือต้องเช็ดหน้าเช็ดตัวเอาน้ำมาเช็ดนะครับ ประคบเพื่อให้เขาระบายความร้อนออกนั่นเองเรื่อง heat stroke ที่ต้องระวังนะครับ สวัสดีครับตีนะครับ ก็อันนี้เรื่อง heat stroke สำคัญมาก เพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนนะครับ แล้วเราก็จะมองข้าม ตอนนี้เรากลัวแต่เรื่องโควิดไง เราเลยลืมแล้วเรื่อง heat stroke สำคัญนะครับ ช่วงนี้นะฮะ โอเคครับ ก็สั้นๆ เท่านี้ เอาเนื้อไม่เอาน้ำนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ คนที่ฟังอยู่นะฮะ แล้วก็คือคนที่ฟังย้อนหลังนะครับ ก็ขอบคุณที่ฟังกันนะฮะ ขอบคุณที่ฟังกัน ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรละ เมื่อกี้ว่าจะเล่าเรื่องอะไรไม่รู้ลืมนะครับ ช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะงานจะเยอะ ก็คิดแต่เรื่องงาน คิดแต่เรื่อง อะไรอ่ะ มันงานเยอะจริงๆอ่ะ อารมณ์ขันมันเลยไม่ค่อยมีนะฮะ ไม่ค่อยได้แบบคิดเรื่องตลกมุกตลกนัก มันมีแต่ความจริงจังจริงจังในการทำงานนะครับ ก็เลยทำให้ อารมณ์ขันมันหายไปนะ ผมรู้สึกว่าผมทำงานหนักมาก แล้วก็ชีวิตผมเนี่ยก็ประสบปัญหาให้แก้ไขเยอะมาก มันก็ดีนะ มันก็เป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดี แต่มันมีข้อเสียคือว่ามันทำให้อารมณ์ขันผมลดลงอ่ะ มันทำให้ผมไม่ค่อยขำ ไม่ค่อยเป็นคนที่อารมณ์ขันเหมือนสมัยก่อน เมื่อก่อนผมสอนดำน้ำ ผมเป็นคนที่มีเรื่องตลกเล่าตลอดเวลาเลยนะ แต่ตอนนี้ ขอบคุณครับไทเกอร์นะครับ ขอบคุณครับ ก็แต่ตอนนี้มันกลายเป็นแบบมันมีแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้นะ หลังๆ นะฮะ แล้วก็ด้วยความที่ว่าบางทีทำงาน อยู่กับผู้ใหญ่มากด้วยนะฮะ มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องแบบ ปรับบุคลิกตัวเองด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่าง แล้วมันก็เลยทำให้แบบ มันมีแต่งานไง คิดแต่งาน คิดแต่งาน แล้วก็เลยทำให้ไม่ค่อยได้คุยตลกมากนักนะฮะ มันก็อาจจะมีบางเวลาที่ได้ไปเจอกับลูกศิษย์ โดยเฉพาะ กลุ่มที่ได้คุยเฮฮามากที่สุดก็คือ ที่ไปสอนก็พวก เกาะช้างนะฮะหลักสูตร TELV นั่นแหละ F ไปแล้วนะครับ TELV พวกนี้นะครับอันเนี้ยกลุ่มเล็กๆได้คุยเฮฮากันมากหน่อยนะครับตลกปกฮากันมากหน่อย แล้วก็ที่สอนหนังสือนะครับสอนหนังสือก็ได้เฮฮากันมากหน่อยหนังสือก็คือในมหาวิทยาลัยนะครับ แต่พอมาฝึกกลุ่มใหญ่ๆแล้วจะไม่ค่อยได้มีเรื่องขำๆเล่าให้ใครฟังนะฮะก็โอเคครับ ก็ขอบคุณนะขอบคุณไทเกอร์นะครับ ไทเกอร์ล้านนานะครับอันนี้ตั้งอาดัด5แน่ๆเลย นะฮะ มาเที่ยวแม่ฮ่องสอนคลายเครียดได้ครับโอเคเลยเดี๋ยวครูไปนะครับ เดี๋ยวครูไปเที่ยวนะฮะ พาครูไปอะไรนะ ไปกินไอ้นี่ด้วยนะอะไรนะ น้ำพริกอ่องวะใช่ไหมครับเขาเรียกน้ำพริกอ่องไหมที่สีแดงๆนะฮะแต่อยากกินน้ำพริกอ่องกับน้ำพริกหนุ่มชอบกินน้ำพริกหนุ่มมากแล้วก็ไส้อั่วนะฮะหวังว่าจะได้ไปกินที่แม่ฮ่องสอนเดี๋ยวครูไปเที่ยวนะครับโอเคครับ ก็ พอสมควรแก่เวลานะฮะประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้มะรืนนี้ไม่ได้เจอกันนะครับไปเจอกันสัปดาห์หน้าจะหาเรื่องเล่านะฮะจะหาเรื่องเล่า มาเล่าให้ฟังใหม่นะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ